ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 6 โมงเย็นกับ 48 นาทีนะครับ เสียงผมก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ กินน้ำเย็นนะครับ ก็เพื่อนๆก็ระวังรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับ คู่ที่เลือกมาวันนี้อยู่คู่ดึกเลยนะครับ ใน ยูโรปาลีกนะครับ รอบคัดเลือกเตะตีหนึ่งนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่าง พานาธิไนกอสจากกรีซนะครับ จะเจอกับ โบเดฟพอปดิฟนะครับ จากบัลแกเรียนะครับ ใช่ไหมบัลแกเรียนะ <laughs> จากบัลแกเรียนะครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้ เรียกได้ว่าเป็นบอลที่ต่อราคาสูงราคาแพงอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆหลายท่านบอกว่านะ พักนี้นะ <laughs> เอาแต่บอลต่อเยอะๆคือจังหวะมันกำลังมา <laughs> จังหวะเนี้ยเรากำลังมา คือสมาธิมันกำลังอยู่พวกเลทพวกเนี้ย ผมก็เลยไม่อยากหักมุกไปอยู่บอลรองบ้าง ไปอยู่บอลคือไม่จับเป็นตัวๆไปเหมือน แต่ก่อนนะครับ ช่วงนี้ตัวเนี้ยสมาธิเรากำลังอยู่นะครับ แล้วก็คุ้นตาคุ้นสมองนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็เลยยังอยู่ที่แนวนี้อยู่นะครับ ยังอยู่ที่แนวนี้อยู่ วันนี้นะครับพานาธิไนกอสเนี่ย เปิดหัวมาก็ต่อลูกครึ่งขาวลูกครึ่งบวก10เลยนะครับนี่ บรรทัดแรกนี่เลยครับ ของบอร์ดมาตรฐานนะครับ ก่อนที่ในช่วงเช้าเนี่ย จะดีดไปลูกครึ่งควบ2น้ำล้นน้ำแดงนะครับ แล้วก็พอค่ำมากลับลงมาเป็น ลูกครึ่งบวก10แต่อย่าลืมนะเพื่อนๆ2ตัวนี้มันคือราคาเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับ มันคือราคาเดียวกัน ลูกครึ่งควบ2ลบ5กับลูกครึ่งบวก10เนี่ยนะครับ แล้วสังเกตที่น้ำดิ น้ำยังท่วนๆเลยนะ ไม่ใช่8 8 2 8 3 มันจะไปเป็นราคาขาวแล้วนะครับ แต่ว่า อย่างเงี้ยมันยังอยู่ในบวก10เต็มตัวอยู่นะครับ ซึ่งมันคือราคาเดียวกันครับ สวิงไปมาได้นะครับ นี่นะ ทีนี้ เรามาดูเรทเปิดที่ราคาลูกครึ่งอ่ะ ไอพานาธิไนกอสเนี่ยมันไหวไหมนะครับ มันไหวไหม ที่ราคาลูกครึ่งนะครับ การจ่ายให้ พานาธิไนกอส 1.30 พอมาพอไป พอปิ่มปิ่มนะครับ แล้วก็หน้าเสมอ 5 นี่ดูต่ำไป <laughs> นี่ดูต่ำไปจากเกณฑ์นะครับ แล้วก็ ของไอ้พ็อปดิฟเนี่ย จ่ายให้ 7.5 อันเนี้ยก็ดูต่ำไปนะครับเพราะงั้น ตอนเปิดราคาเปิดมาทีแรกเนี่ย เหมือนว่านะครับเหมือนว่า พานาธิไนกอสจะทำไม่ได้นะครับจะทำไม่ได้ที่ราคาเปิดใช่ไหม ทีนี้ พอช่วงเช้า มันกระโดดไปลูกครึ่งควบ2เลยนะครับมันกระโดดไปลูกครึ่งควบ2เลยแล้วก็ fixed odds นะครับ fixed odds ตรงเนี้ยกลายเป็นว่า มันไปยืนยันกับราคาลูกครึ่งว่าทำได้ แต่มันไม่ใช่ rate ของราคาลูกครึ่งควบ2นะครับ ช่วงเช้านะนั่นหมายความว่า โอกาสที่พานาธิไนกอสจะชนะเกิน2ประตูเนี่ย ดูแล้วดูยากแล้วดูเหมือนจะไม่ได้เต็มที่ก็จะอยู่แค่2เม็ดนะครับ เพราะ rate ตัวนี้มันไม่ผ่านนะครับ พอมาเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เรามา save มาดูใหม่นะครับมาดูใหม่จะเห็นว่า ราคาของไอ้พ็อปดิฟเนี่ยดีดจาก9ไปเป็น10แล้วนะครับ ผลจากการดีดจาก9ไปเป็น10เนี่ย ก็ไม่ใช่ราคาลูกครึ่งควบ2นะครับไม่ใช่ราคาลูกครึ่งควบ2นะ มันยังยืนยันไปที่ราคาลูกครึ่งนะครับโดยที่มองว่า ถึงตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นมาจาก 1.27 เป็น 1.29 เนี่ยนะครับ แต่มันยังอยู่ในเกณฑ์ของลูกครึ่งนะครับ ไอ้ 5.25 เนี่ยก็ มิดมิดพอดีอะจมูกปริ่มน้ำพอดีแล้วแต่ไอ้ของไอ้พ็อปดิฟเนี่ย จาก 9 มาเป็น 10 อันนี้ผ่านเกณฑ์เลยนะครับเพราะงั้นผมมองว่า ราคาเปิดมันไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ราคาไหลเช้าราคาไหลเย็นเนี่ย มันยืนยันแล้วนะครับมันค่อนข้างจะยืนยันแล้วว่า ไอ้พานาธิไนกอสเนี่ย น่าจะกิน rate ลูกครึ่งได้ มีโอกาสสูงว่างั้นนะครับไม่มีอะไร 100% น่ะแต่ว่า จากตัวเลขเนี่ย มันยืนยันได้ว่าเฮ้ยพานาธิไนกอสมีโอกาสที่จะมี2เม็ด บวกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าดูแล้ว มีโอกาสแล้วนะครับมีโอกาสสูงนะครับ ทีนี้ ดูน้ำ น้ำก็ดีขึ้นเห็นไหม เปิดมาลูกครึ่ง 8-5 ตอนนี้เหลือลูกครึ่งได้8แล้วนะครับ เหลือลูกครึ่งได้8แล้วแล้วก็ ในสูงแรกนะครับในสูงแรกเนี่ย ดูดิ ครึ่งควบได้92นะครับ ราคาดีขึ้นอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม ครึ่งลูกเนี่ยได้แค่59เองนะ แล้วก็ handicap สูงแรกสวยนะครับ แล้วก็ อันนี้ handicap เต็ม45 นาที โอ้โห ผมลิ้นนี่ไปก่อน <laughs> handicap ของครึ่งแรกเนี่ยผ่านนะครับ แล้วก็สูงแรกก็สวยครับ ลูกควบเนี่ยมันไม่ขัดแย้งกันนะเพื่อนๆเห็นไหม มันไม่ขัดแย้งกันแล้วมันเป็นลูกควบที่ จ่ายน้ำน้อยด้วยนะครับ 85 นะครับ เพราะงั้นผมดูว่าถ้าดูกันที่ fixed odds นะครับ ดูกันที่ handicap เปิดมาไหลมาไหล2กระชอกเนี่ยนะ ผมมองว่าพานาธิไนกอสมีโอกาสทำได้ในเรื่องของราคาตรงนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราไปดูในราคาพูตัวอื่นๆนะครับ ราคาพูตัวอื่นๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างยืนยันนะครับ ดูจาก handicap ครึ่งแรกเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ย มันค่อนข้างยืนยันว่า ครึ่งแรกน่าจะมีประตูนะครับ เมื่อมาดูในเนี่ย fixed odds ของไอเนี่ยครึ่งแรกนะครับ เนี่ยมันไปสนับสนุนกับ ไอ้พวก handicap ครึ่งแรก 45 นาทีแรกเนี่ย เพราะงั้น สูงแรกคู่นี้ก็น่ามา <laughs> คู่นี้ก็น่ามานะครับ แต่ว่า ถ้าจะอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ที่ราคาที่ safe safe เหมือนพวกเราบอกไว้ก็คือ 1 ลูก ครึ่งควบนะครับ แล้วก็ครึ่งลูกนะครับ อันนี้ สูง HT นะครับ น้ำเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าอยู่สัก 0.75 นะครับ น้ำอยู่ประมาณ 0.75 ขึ้นไปนะครับ นะประมาณนี้นะ ทีนี้ ถ้าเราไปดูในเรื่องของ correct score นะครับ correct score เนี่ย ก็ชัดอีกนะเพื่อนๆ <laughs> เพื่อนๆ ดูสกอร์ที่มันยิง 2 เม็ดก่อนนะครับ จ่าย 6.2 นะครับ จ่าย 6.2 แล้วก็ สกอร์ที่จ่าย 30 เนี่ย 7.7 เห็นไหมว่า 2 สกอร์เนี้ย ยังไงก็จ่ายต่ำกว่าช่วงห่าง 1 ประตูเนี่ยนะครับ เนี่ย1 1 0 เนี่ยจ่าย 8 2 1 เนี่ยจ่าย 8.5 นะครับ พอ 3 1 เนี่ยจ่าย 10 นะครับ เพราะงั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเทียบกันที่ 20 กับ 21 จ่ายมากกว่าใช่ไหมเนี่ยไอ้21 เทียบกับ 30 กับ 31 จ่าย 10 เลย นี่หมายความว่าอะไร หมายความว่า โอกาสที่ทีมเยือนนะครับ ไอ้พ็อปดิฟจะยิงได้อะดูน้อยละ ดูน้อยมากนะครับ ดูน้อยมากเพราะ rate มันสูงเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมแต่ 2 ตัวเนี้ยกดต่ำเลย กดต่ำเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ AOS จ่ายเพียง 7.6 ซึ่งก็น้อยกว่า 3 ตัวนี้อีกต่างหาก เนี่ยชุดของ Correct Score เนี่ยผมก็มองว่ามันก็ยังยืนยันไปที่ เจ้าบ้านพานาธิไนกอสนะครับ ยังคงยืนยันไปที่เจ้าบ้านพานาธิไนกอส ทีนี้ rate ของ double chance การเสียประตูและไม่เสียประตูก็ชัดเจนครับจ่ายต่ำมากนะครับ จ่ายต่ำสุดเลยอ่ะคือเขามองว่ายังไงวันนี้พานาธิไนกอสชนะ นะครับจ่ายเพียง 1.01 แล้วก็ rate ที่ไอทีมเยือนจะเสียประตูเนี่ยไอพอปดิฟจะเสียประตูเนี่ยนี่ก็ต่ำสุดใน rate แล้วนะครับ เนี่ยต่ำสุดใน rate แล้วนี่ก็ต่ำสุดใน rate แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เขามองยังไงพานาธิไนกอสก็ยิงได้แล้วก็จะเป็นผู้ชนะนะครับนี่ แล้วก็โอกาสที่ไอ้เจ้า พอปดิฟเนี่ยจะเดินหล่อๆออกไปเนี่ยยากนะครับจ่ายสูงถึง11นะครับ จ่ายสูงถึง11แล้วก็ใน double chance ของพอปดิฟเนี่ยทะลุไป 3.15 เลยนะครับ 3.15 แล้วก็ การชนะโดยไม่เสียประตูของพานาธิไนกอสเนี่ยต่ำมากนะครับ 2.06 เองนะครับมันจะต่ำจาก2อยู่แล้วนะครับ เห็นไหม เพราะงั้นเนี่ย โอกาสที่ ไอทีมเยือนจะกินไข่เนี่ยผมว่าสูงนะ ทีนี้มันอยู่ที่เจ้าบ้านนะว่าจะยิงเท่าไหร่ นะครับมันอยู่ที่เจ้าบ้านจะยิงเท่าไหร่แต่ดูจากเรทแล้วนะครับ ผมว่ามีโอกาสนะที่จะเป็น2บวก นะครับ ถ้าไปดูจำนวนของประตูรวมเนี่ย ก็จ่ายสูงตามมาตรฐานอันนี้ไม่มีอะไรโดดเด่นครับเป็นค่าที่ค่อนข้างมาตรฐานอยู่แล้ว ไม่ว่าคู่ไหนมันก็จะออกประมาณนี้นะครับ อันนี้จะต้องเป็นเบอร์1อันนี้จะต้องเป็นเบอร์2อันนี้จะต้องเป็นเบอร์3อันนี้จะอยู่บ๊วยเสมออยู่แล้วนะครับ ซึ่ง เรทมันก็กลางๆหมดนะครับตัวนี้ ก็ ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับในจำนวนประตูรวมนะครับ ทีนี้เม็ดเงินเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยเห็นเม็ดเงินแล้วชอบกลัวนะครับ พานาธิไนกอสตอนนี้ 72% นะครับพอปดิฟเนี่ย28นะครับ แต่เราจะเอาตรงเนี้ยไปวัดอย่างเดียวไม่ได้ว่ากระแสมาเยอะแล้วมันจะต้องทำไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้นะ เมื่อเราไปดูภาพรวมของเรทราคาเนี่ย เราจะเห็นว่าพานาธิไนกอสวันนี้ ถ้าดูจากเรทรวมๆทั้งหมดเนี่ยมันเหนือชั้นกว่าไอ้พอปดิฟมากนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวไหนไปขัดแย้งเลยแม้กระทั่งตรงเนี้ย การเสียประตูไม่เสียประตูเนี่ยมันไม่ได้ไปขัดแย้งเลย เรทมันบ่งบอกว่าพอปดิฟจะเสียประตูแต่เขาให้ต่อลูกครึ่งเลยลูกครึ่งควบ2เลย ใช่ไหมไม่ขัดนะครับไม่ได้ขัด เพราะฉะนั้นตามเรทพวกนี้ผ่านหมดแล้วนะครับทีนี้ ถ้าไปดูสถิติของพานาธิไนกอสเนี่ยดี ในประเทศน่ะลีกในประเทศฟุตบอลถ้วยในประเทศเนี่ยนะครับ พานาธิไนกอสเนี่ย ยิงไม่ได้เกมเดียว ยิงไม่ได้2เกมนะครับยิงไม่ได้2เกมก็คือในลีกเกมหนึ่ง แพ้ไป 0-1 แล้วก็ ในฟุตบอลถ้วยอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็ แพ้ไป 0-1 เหมือนกันนะครับ แต่นอกนั้นน่ะเพื่อนๆดูสกอร์ที่พานาธิไนกอสยิงได้เนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างสวยนะครับเห็นไหมเห็น2เห็น3ลอยมาตลอดครับ นะในขณะที่ <coughs> ถ้า ดูกันที่ไอ้พ็อปดิฟนะครับดูกันที่ไอ้พ็อปดิฟใน ฟุตบอลลีกบ้านเขานะครับฟุตบอลลีกบ้านเขาเนี่ยจะเห็นว่า เล่นเป็นทีมเยือนก็ยิงได้นะ แต่ว่า เราก็ไม่รู้ว่าทีมไหนแข็งทีมไหนอ่อนนะ <laughs> ในลีกบัลแกเรียผมไม่ได้ตามแต่ว่า ดูแล้ว ผมก็ยังมองว่าบอลกรีซมันยังดูดีกว่าบอลบัลแกเรียนะ มันยังดูแบบแล้วไอ้พานาธิไนกอสเนี่ย ก็ระบบโครงสร้างระบบทีมเนี่ยก็ได้เล่นในยุโรปบ่อยครั้งนะครับบ่อยครั้ง นัดแรกที่ พ็อปดิฟเล่นใน ยูโรป้านะครับเนี่ยก็ชนะเสมอมาริบอร์มา 2-2 นะครับนะเสมอมา 2-2 ส่วนกรีซเนี่ยได้เล่นรอบนี้เลยใช่ไหมเนี่ย เอาชนะมัก ใช่ไหม อันนี้เราเอามาแต่ home นะถ้าเราเอามา total ล่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเอา total ให้ดู โอ้ไม่ได้ <laughs> อันนี้แคปมามันต้องไปหน้าหลักนะครับ ประมาณนี้แต่ผมมองว่าด้วยเรทต่างๆเนี่ย มันขาดจริงๆนะพานาธิไนกอสเนี่ยราคาลูกครึ่งเนี่ยลูกครึ่งบวก10เนี่ย นะเพราะงั้นขอไปตามกระแสที่พวกเรากำลังมาก่อนแล้วกันนะครับ ขอไปบอลต่อแพงอย่างพานาธิไนกอสนะครับ ขออยู่พานาธิไนกอสลูกครึ่งบวก10นะครับ ต่อเจ้าบ้านนะครับ พานานะครับเขียนพานาอย่างเดียวเนาะ ลูกครึ่งบวก10นะครับ แล้วก็สูงแรกอย่าลืมครับที่1ลูกครึ่งควบลูกแล้วก็ ครึ่งลูกนะครับสำหรับท่านที่เฝ้าหน้าจอนะครับ ประมาณนี้นะครับตีหนึ่งครับคู่นี้คู่ดึกเลยนะครับ ยังไงก็ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ฝากกันช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแชร์แชร์แชร์นะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครรับทัศนะได้นะครับที่ LINE ID เนี่ย ทีเด็ดน้ำมูนะครับที่เดียวนะครับ TDED นะครับ NAMOO นะครับประมาณนี้โอ้โหวันนี้เสียงหายอีกแล้วแล้วก็เริ่มมึนหัวแล้วด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีครับแล้วก็เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ